ถ้าเทียบหลวงพระบาง วังเวียงแล้วก็เวียงจันทน์เพื่อนๆชอบเมืองไหนที่สุดคะ ส่วนพวกเราค่ะชอบวังเวียงที่สุดเลย สองวันหนึ่งคืน วังเวียงเวียงจันทน์ต่อจาก อี พี ที่แล้วที่เรามาจากหลวงพระบางค่ะ พวกเราเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูงค่ะ หนึ่งชั่วโมงนิดๆก็ถึงแล้ว ใครที่ไม่ได้มาทัวร์นะคะ ให้มองหารถสีเขียวก็จะเป็นรถที่พาเราไปโรงแรมได้เลย
วันนี้เราพักที่โรงแรมเวียงทาราวังเวียงรีสอร์ท โรงแรมที่เขาว่ากันว่าสวยที่สุดในวังเวียง
พวกเรามาถึงแล้วเนี่ยเขาก็จะมี welcome drink แบบนี้เลยนะ เอากระเป๋าไปเก็บค่ะ แล้วก็เที่ยงพอดีเลย แล้วก็เลยออกไปหาอะไรกิน
เราออกเดินทางด้วยจักรยานของโรงแรมนะ แต่ไม่แนะนำให้ทำนะ เพราะว่าเจ็บตูดมาก
และใช่ค่ะเงินหมดเราก็เลยมาแลกเงินที่นี่เลย แอบกระซิบว่าที่นี่ rate ดีกว่าแบงก์อีก เราปั่นมาที่ภูไมคาเฟ่ร้านอาหารที่มีวิวสุดจึ้งและมีพนักงานต้อนรับตัวนี้พวกเราสั่งอาหารมากินค่ะ เมนูแนะนำเลยก็คือตำเส้นเปียกจานนี้ค่ะ
กินเสร็จถ่ายรูปเล่นสักพักเราก็กลับมานอนเอาแรง
นี่แหละค่ะทริปพักผ่อนที่แท้จริง รู้ตัวอีกทีค่ะก็ห้าโมงเย็นแล้ว แล้วก็เลยออกมาเดินเล่น
ชมวิถีชีวิตชาววังเวียง พร้อมกับวิวสวยๆแบบนี้
เป็นวิวที่คนถามเยอะมากค่ะ ที่นี่สะพานข้ามแม่น้ำซอง เป็นที่ที่สามารถมองวิวแล้วก็มองบอลลูน ตอนพวกเราไปอากาศแจ่มใสค่ะ บอลลูนขึ้นเต็มท้องฟ้าเลย มองไปคือสวยมาก เดินไปเดินมาก็ถึงเวลาอาหารเย็นค่ะ บอกตรงๆเลยว่าไม่รู้จะกินร้านไหนดี สุ่มเจอร้านนี้ค่ะ แล้วบอกเลยค่ะว่าอร่อยมาก ใครมีโอกาสคืออยากให้มา อยู่ติดริมแม่น้ำแบบนี้ค่ะ ชิลมาก ราคาก็ตามนี้เลย แล้วการที่เราได้กินน้ำเย็นๆริมแม่น้ำซอง พร้อมอาหารที่รสชาติโคตรดี คุณป้าที่ทำก็คือน่ารักมาก เมนูแนะนำก็คือเมี่ยงปลาอันนี้ค่ะ ปลาสดแล้วก็น้ำจิ้มอร่อย ถือเป็นการจบวันที่โคตรจะดี
ตื่นเช้ามาพบกับวิวแบบนี้ จิบกาแฟยามเช้า ทานอาหาร local ที่โรงแรมจัดมาเป็นเซตทริปวังเวียงอย่างมีความสุข
จบ
จากนั้นเราเหมารถตุกๆจากโรงแรมไปที่สถานีรถไฟความเร็วสูงเพื่อมุ่งหน้าสู่เวียงจันทร์
ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงค่ะก็ถึงเวียงจันทน์แล้ว
เราเหมารถตุกๆเพื่อใช้ท่องเที่ยวในเวียงจันทร์
ตั้งแต่บ่ายโมงถึงห้าโมงเย็น
ตกลงกันที่ หนึ่งพัน บาท
คนที่มาแล้วบอกพวกเราหน่อยว่าจ่ายกันไปกี่บาท
เราแวะมาเติมพลังที่ร้านอาหาร
พี วี โอ
เป็นอาหารเวียดนามนะ เมนูที่แนะนำคือต้มเส้นจานนี้เลยเข้มข้นหอมอร่อยสุดๆพลังเสร็จแล้วเราต่อด้วยการถ่ายรูปที่ประตูชัยนะ
เข้ม เติม
พอขึ้นไปเนี่ยเขาจะไม่มีร้านขายของเหมือนที่เราเคยไปแล้วนะ เขาปรับปรุงพื้นที่ให้ใหม่ทันสมัยมากขึ้น เสร็จแล้วเราไปต่อกันที่พระธาตุหลวง ยิ่งใหญ่สมคำล่ำลือจริงๆ เสร็จแล้วเราแวะซื้อของกินที่โจมาเบเกอรี่นะ บอกเลยว่าอร่อยมาก จากนั้นเรานั่งรถไปที่สถานีรถไฟคำสวัสดิ์เพื่อนั่งรถไฟกลับกรุงเทพเป็นอันจบทริปหลวงพระบางวังเวียงเวียงจันทน์แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า